สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนะคะ จันทานะ เป็นเด็กฝึกงานนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มานะคะทำเอ่อน่าจะทำที่เก็บนาฬิกาที่เอ่อวางนาฬิกานะคะหรือว่าตั้งโชว์นาฬิกาเนาะมันตั้งไม่ได้นะคะ เราก็ไปหาเหล็กนะคะมาเจาะสว่านไว้ตรงกลางลานนะคะ แต่ว่าเจาะใส่เหล็กนะคะ ไว้ตรงกลางร้านนะ อันนี้คือเราก็คุยกับค่ะวันนี้นะคะ เรากับเพื่อนเราก็มา test พัดลมน้อยนะคะ โดยการที่ใช้อะแดปเตอร์สายชาร์จของเรานะคะ แล้วมาเปลี่ยนสายชาร์จให้เป็นที่เสียบพัดลมนะคะ เพื่อที่เราจะ test พัดลมนะ พัดลมนี้จะเป็นพัดลมแบบว่าไฟฟ้านะคะ เป็นพัดลมไฟฟ้าที่แบบเราเสียบชาร์จแบตไว้ แล้วก็สามารถเปิดได้นานนะคะ ใครสนใจเนาะแบบก็มาร้านเราได้นะคะ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ราคาก็ประมาณห้าสิบนะคะ ประมาณห้าสิบหกสิบเนาะ เวลาที่เราร้อนๆเราก็สามารถเปิดใช้ได้นะคะ จะบอกเลยว่ารุ่นนี้คือเย็นมากๆเลย ดูสิดูจากการพัดคือผมปลิวว่องเลยค่ะ คือเย็นมาก แบบพัดทีแบบผมปลิวผมกระเด็นเลยค่ะ งั้นเราก็นั่งคุยนั่งเทสพัดลมกับเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกงานในสัปดาห์ที่เก้าของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย